สวัสดีจ้ามื้อนี้แอนสิมาแกงเห็ดนะคะ แอนมีหลากหลายเห็ดนะคะมันก็มี เห็ดอันนี้นะคะ เห็ดชิมิ ชิมิจิ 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 แม่นบ่ ชิมิจิ แล้วก็ King Oyster Mushroom นะคะ แล้วก็ เห็ดเข็มทองนะคะ แม่นบ่ แอนมีหลากหลายเห็ดนะคะแอนตั้งใจเหลือเกินว่าแอนสิมากินแกงเห็ดนะคะ แล้วก็ครอบครัวแอนนะคะ ลูกกับพ่อบ้านแอนเพิ่นสิกินอันนี้นะคะ จริงๆมันบ่ได้มีความแตกแยกหรอกนะคะ เพียงแต่ว่า มันใกล้สิวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วก็เห็ดซื้อมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะมันต้องหาอหย่างเห็ดกินเพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาพวกแอนยุ่งๆนะคะ ลูกบ่สบายแล้วก็ ฮาโลวีนนะคะ หลายๆอย่างก็บ่มีเวลาได้มาเฮ็ดกับข้าว <laughs> แล้วก็ เลยคิดว่าต้องหาแนวเฮ็ดกินสำหรับเห็ดนะคะ ถ้าปล่อยไปโดนกว่านั้นเดี๋ยวก็ น่าจะเนาะหาเรื่องเฮ็ดกินจ้าก็เลยสิเฮ็ดแกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดแบบบ่มีน้ำยานางนะคะ เพราะว่าแอนบ่มีน้ำยานางแต่ว่า ก็คือสิแซ่บอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮา ไปเฮ็ดแกงเห็ดกันจ้าเดี๋ยวไปหั่นทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เอาลงหม้อนะคะเฮ็ดแกงเห็ด วันนี้ก็สิมาตำพริกแกงนะคะ ก็สิมีพริกกระเทียม หอมแดงนะคะ ตำไปเลยค่ะอย่าตำแหลกคักเด้อค่ะ มันสิละเอียดนะคะ ตำพอปุๆกับพอนะคะ ตำหยาบนะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ แอนก็ใส่เครื่องแกงแอนไปเลยจ้า เห็นปะจ้าแอนตำบ่ละเอียดนะคะตำแบบ บุบุ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ แอนก็ใส่เห็ดไปเลยนะจ๊ะ แอนเพิ่มอันพริกหวานนะคะไผบ่มีก็บ่ต้องใส่นะคะแอนมีแอนก็เลยใส่ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไป นะคะ ผักอีตูแอนก็บ่มีนะคะแอนก็เลยใส่เป็นใบ โหระพาฝรั่งนะคะ เมืองจ้าเมืองใบ <laughs> ใบบักใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวพอมันเดือดเราค่อยมาปรุงรสเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะใส่ไปเลยนะคะ แซ่บคือเก่าแหละจ้ะ แอนสิปิดฝาหม้อไว้ด้วยจ้ะ น้ำเดือดแล้วนะคะวันนี้ก็สิเป็นการปรุงรสนะคะ นี่นะคะ พี่น้องเพิ่นถามว่าอันซื้อมีขายบ่อยู่ประเทศไทยนะคะก็สิมีอยู่แหละจ้าเมืองจ้าภาษาไทยบักคักๆนะคะ เนี่ยส่งมาจากประเทศไทยแล้วก็ เขย่าขวดก่อนใช้มี ใส่อีหยังอีหยังแน่นะคะแล้วก็มีวันเดือนผลิตมีที่อยู่มีอย.นะคะกะ นี่จ้ะก็มีป้ายเป็นภาษาไทยนะ ไปหาเบิ่งจ้าแอนก็บ่ฮู้ดอกอัน แต่ว่าแอนได้ยี่ห้อนี้แอนก็ถูกใจหลายนะคะ เอา บ่เว้าโดนแล้วค่ะ ใส่เครื่องปรุงไปนะคะ ใส่ผงไก่ไปนิดนึงนะคะ ใส่ผงไก่ไป คือเก่าล่ะค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ เพิ่มรสชาติไปหน่อยนึงนะคะ บ่มีน้ำยานางก็บ่เป็นหยังจ้า บ่ต้องไปคิดหยังหลายนะคะ มีอะไรเราก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ใส่ ก็บ่เป็นปัญหานะจ๊ะใส่น้ำปลาแดกเข้าไปนะคะแอนเขย่าขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าไปใส่หลายค่ะ ถ้าเค็มเราก็เพิ่มเอาได้นะคะ เดี๋ยวแอนสิเพิ่ม แอนบ่มีข้าวอัน ข้าวอิหยังอะบ่มีข้าวเบียร์นะคะแอนสิใส่อันน้ำแป้งนะคะ ใส่ไปเลยจ้ะ มันสิได้เหนียวข้นนะคะ ก็ใส่ผักอีตูค่ะสมมุตินะคะ ใบโหระพา ต้นหอมนิดนึง เพิ่มสีสันสีเขียวนะคะ น้องเขาถามมาใส่แป้งอีหยังพี่แอน <laughs> โอ้ยวุ่นวายเนาะมื้อนี้ <laughs> แป้งนี่นะคะ แป้ง corn starch นี่เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ หรือน้องสิใส่เป็นแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะกะบ่ผิดกฎกติกานะคะ จ้ะ มันกะ สิได้กินแล้วล่ะจ้ะ แป้งสุกอีหยังสุกทุกอย่างก็สุกนะคะ กินได้แล้วล่ะจ้ะ เห็ดอันนี้กินได้ปลอดภัยนะคะ สุกแล้วจ้า สุกแล้ว เดี๋ยวเตรียมไปซดกันร้อนๆเลยจ้า แซ่บแล้วล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ็ดอีหยังมื้อนี้ เพิ่นสิกินเนื้อ อิหยังเนื้อหยังมึงดูมึงดู กิน เนื้อนะคะ
Shaved beef. And we're going to have with the bun.
เพิ่นสิกินเนื้อนะคะ โอเว่นมัก
Owen loves this.
พ่อบ้านก็มักแอนก็มักอยู่แต่ว่าแอนบ่มักกินขนมปังค่ะนะก็บ่มีหยังหลายนะคะ แกะถุงนะคะ แกะถุงเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปลงหม้อนะคะ ก็ใส่เวลา For how long ครับพี่
So it's hot.
For how long?
Take like a couple minutes.
Couple minutes.
5 minutes.
2-3 นาที 5 นาทีนะคะ
If I do it nice and slow, it'll take 5 minutes.
อือหือนี่นะคะก็เป็นจังซี่แหละจ้ะจริงๆก็เคยเฮ็ดให้เมืองแล้วนะคะ ที่ว่าเต็ม step by step ก็เฮ็ดให้เมืองไปแล้วนะคะอันนี้ก็คร่าวๆซื่อนะคะ เป็นขั้นนะคะ ขั้นโฆษณาเพราะว่าแอนเฮ็ดแกงเห็ดไปนะคะน่าแกงเห็ดแอนอยู่หันนะคะ
See,
เดี๋ยวเรากลับไปกินพร้อมกัน
solid piece, and they just roll it.
อือฮึ
There we go.
จ้าเดี๋ยวให้พ่อบ้านแอนเพิ่นให้พื้นที่เพิ่นเนาะค่ะถ้าออฟฟิศพ่อบ้านแอนก็สีอยู่ข้างนอกนะคะ เพิ่นใส่ Apple นะคะ แต่ว่าแอนใส่ Windows นะคะ <laughs> แอนมัก Windows นะคะพ่อบ้านเพิ่นมัก Apple นะคะมัก Apple
I have Apple,
<laughs>
iMac. My wife have Windows.
Yes, because I like Windows, right?
Nicer machine. Very secure.
Yes, hubby. <laughs> แอนใส่ Windows นะคะ เพราะว่าแอนมักก็คือแอนถนัดนะคะ แต่ว่าจริงๆ Apple มันก็ดีนะคะ มันก็ดีคนละอย่างค่ะ ถนัดคนละแบบนะคะเนาะคอมพิวเตอร์พ่อบ้านนะคะ ก็มาคั่นโฆษณาอีกหม่องนะคะ เป็นหม่องลูกไส้หลานะคะนะลูกไส้หลา ลูกไส้ใหญ่ก็นอนอ่านหนังสือนะคะบักหลาอ่านหนังสืออหยังลูก นี่นะคะหนังสืออ่านหนังสืออหยัง อันนี้เล่มใหม่แล้วนะคะบักหลาอ่านหนังสือ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นอนอ่านหนังสือ บักหลานี่ก็แฮนกระดูกปลอมนะคะจังซี่แหละค่ะชีวิตบ้านก็รกก็บ่เป็นหยังค่ะรกก็ให้มันรกไปโลดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ จริงๆเขาก็เคยกินกันแล้วล่ะค่ะนะจ๊ะของพ่อบ้านก็เสร็จของแอนก็เสร็จนะคะ นี่จ้ะแกงเห็ดแอนนะคะ แอนบ่กินข้าวนะคะ แอนลดความอ้วน เชื่อบ่ <laughs> พ่อบ้านกับน้องเพิ่นกิน Beef dip ช่วงนี้แอนบ่อยากกินเนื้อสัตว์จ้ะแอนอยากกินแบบ
Mm.
จังเสีย <laughs> บ่แม่นหยังดอกแอนตั้งใจสิกินแกงเห็ดมาแต่หลายมื้อแล้ว แต่บ่มีเวลาได้เฮ็ดครับ
Mm.
ไผลดความอ้วนก็กินได้นะคะไผบ่ลดความอ้วนก็กินได้กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ว่ากันไป แซ่บ
Wow.
อยากลองอยู่บ่
Jealous. Looks good. Can I have a piece or is it screaming hot?
No, not hot. แต่ว่าใส่ปลาแดก <laughs> บ่ฮอตดอกบ่เผ็ดดอก
Mmm. Mmm.
One more. One small bowl.
Yeah.
โอเค ไปเอาให้เราจากถ้วยก่อนถ้วยน้อยๆอยากกินน้ำ
Mm. That's good. Maybe we should have that for dinner one night.
โอเค จ้ะ ตักถ้วยน้อยๆให้พ่อบ้านนะคะ เพิ่นอยากลอง นี่แหละค่ะเป็นเทคนิคในการให้สามีหัดกินนะคะ บักหลายยังบ่เศร้าคักบันไดนะคะ น้ำหนักลดหลาย
Good.
พ่อบ้านอันเพชร ใช้พริกตั้งว่าหาหน่วย แม่นบ่จัง บักหลา บักหลายังบ่เศร้าไข่เลยจ้ะ จ้อยหมด ขาจ้อยหมด หางอยากไปโรงเรียน
You want to watch Supergirl with me?
เฮ็ดก็จังซี่แหละเนาะจ้ะเนาะอันใส่ ก็ใส่ซ้ำนี่แหละจ้ะใส่หยังหลายไปกว่านี้เนาะ เดี๋ยวมื้อหลังอันสิเฮ็ดแกงเลียงสู่กินจ้ะ ลืมซื้อหมักบวบ ตอนแรกตั้งใจสิเฮ็ดแกงเลียงบ่มีบักบวบบ่มีหมักอื้อ <laughs> มีอยู่หมักอื้อเนี่ย แต่ว่ามันดนแล้วมันเริ่มเสียแล้ว มันเริ่มเสียแล้ว แล้วกันเอาไปทิมแล้วจ้ะ
I like these noodle too, or no,
มาซุม
mushroom.
พ่อบ้านแอนมาแกงเห็ด
Why? Chewy.
ขนาดแอนใส่ปลาแดกได้นี่
Mm.
แซ่บ พูดถึงแกงกินแกงเห็ดดีเนาะจ้ะเนาะ บ่อ้วน
Have this soup again.
อือฮึ
Looks same exactly, but add prawn to it.
อืม
We buy all those prawn, four bag. We buy four bag of prawn. The super soft shell. Oh my god.
เดี๋ยวแอนสิเฮ็ดแกงเลียงให้เรากิน
And lots of prawn, like a whole bag. Just dump it into the soup. Understand?
อืม เพิ่มกุ้งเพิ่มหมักบวบ
You can dump 4 bags of shrimp.
ก็เป็นเพิ่มหมักอื้อก็เป็นแกงเลียง
That's a lot.
When?
Oh, <laughs> she said 4 bags.
แต่ว่าพริกแกง ต้องใส่กะปิ แกงเลียง
And basil, everything, same.
บ่มีกุ้งแห้งก็ใส่เป็นกุ้งสดเอามาตำก็ได้จ้า เดี๋ยวมื้อหลังเฮ็ดกิน ลดความอ้วนช่วงนี้ลดความอ้วนจ้า <laughs> บอกไปจั่งซั่นล่ะ เป็นบ่ลดซุมื้อดอกไอ้ลดเป็นบางมื้อ เดี๋ยวสิพากันไปแล้วจ้าเดี๋ยวให้น้องโอเว่นปิดคลิปให้ เอาบักละ
Sweetie Cup, and please subscribe for my mom's channel, Ann Hancock. Thank you. And good beef sandwich. Bye bye.
Beef dip. Beef dip. Say beef dip.
ไปบ๊ายบายครับพี่
Beef dip. Bye bye.
Beef dip.
Whatever.
บ๊ายบายนะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ Beef dip. Goodbye.
ไปแล้วจ้าขอให้สุผู้สุคนนะคะมีสุขภาพกายและใจที่แข็ง แรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะ
I am a kung fu master.
จ๊ะ
I am a kung fu master.
สู้ๆนะจ๊ะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นต้องแม่นแน่แน่นอนจ้าจังใดกะ ฝาก ให้ กำลัง ใจไปถึงสุผู้สุ
Kung Fu master.
คนนะคะ
I am a kung fu master. I am a kung fu master.
diet ค่ะมื้อนี้ diet
I am a kung fu master.
I'm diet
I am a Mommy had a diet.
<laughs> บ๊ายบายจ้า